ฉันขอไปด้วย
ทำไมถึงเปลี่ยนใจ
ไอ้วันชาติมันส่งคนมาทำกับหมู่บ้านชาวกุยขนาดนี้ ฉันนิ่งเฉยไม่ได้
ดี นายจะได้เป็นกำลังเสริมให้พวกเรา
งั้นก็รีบไป
เดี๋ยว สภาพแบบนี้ จะไหวเหรอ
นั่นสิ
อย่าไปเลย แบบนี้ก็ตัวถ่วงชัด
ใครกันแน่ที่เป็นตัวถ่วง
รีบไปเถอะ เรากำลังจะผ่านป่านี้ไป ทุกคนระวังตัวกันด้วย